แต่ว่าตอนนี้คุณผู้ชมครับสิ่งที่ปรากฏในพื้นที่หลายพื้นที่เลยก็คือเรื่องของโดรนปริศนา
ค่ะ
หรือตอนนี้ก็น่าจะเป็นลักษณะของโดรนสอดแนม
อืม
จากทางฝั่งกัมพูชานี่หลายจุดแล้วมาทุกคืนนะฮะ
ค่ะ
ก็มาสอดแนมกันแบบนี้เห็นในยามค่ำคืนเนี่ยล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมครับเหนือท้องฟ้าสุรินทร์เนี่ยก็มีรายงานว่าเมื่อคืนนี้นะครับก็อย่างน้อยๆเนี่ยนะครับยี่สิบลำนะฮะที่ยังคงปรากฏในยามค่ำคืนแม้ว่าตอนนี้นะครับเราจะประกาศห้ามบินโดรนทั่วประเทศไทยไปแล้วแต่ว่าพอมีการบินขึ้นมาแบบนี้ก็สันนิษฐานเลยนะครับว่าเป็นโดรนสอดแนมเช่นเดียวกับจุดอื่นๆอย่างเช่นโคราชนะฮะก็เจอโดรนเช่นเดียวกันลองไปดูนะฮะคลิปที่ชาวบ้านเขาถ่ายโดรนเอาไว้ได้ในพื้นที่ตัวเมืองครับ
ใครบินโดรนเอ้ยโคราชเขาหามอยู่นี่ ตรงนี้เด้ออยู่บนประมาณเส้นทัน แถวเส้นทันครับ กระพริบแบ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 บเลย เห็นเห็นเห็น นี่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 แม่นแล้วแม่นแล้ว
นี่ฮะคือโดรนที่บินอยู่ที่นครราชสีมา
ใครบินโดรนเอ้ยโคราชเขาหามอยู่นี่
ชาวบ้านเราก็ถ่ายไว้ได้ในตัวเมืองเลยนะครับ
ตรงนี้เด้ออยู่บน
ขณะเดียวกันนะชาวบ้านในจังหวัดนครราชสีมาซึ่งอันนั้นอยู่อีกจุดหนึ่งกับคลิปเมื่อสักครู่นี้
ประมาณเส้นทัน แถวเส้นทันครับ กระพริบแบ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 บ
ก็พบโดรนบินอยู่บนท้องฟ้าเช่นเดียวกันก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เร่งมาตรวจสอบโดยคาดว่าอาจจะเป็นลักษณะโดรนสอดแนมหรือไม่เนื่องจากว่าจุดนี้เนี่ยเห็นเขาบอกว่ามันก็ใกล้กับหน่วยทหารใกล้กับแหล่งท่องเที่ยวด้วยฮะ
พบอีกหนึ่งลำ ยี่สิบสี่นี้
นั่นเด้เห็นบ่พ่อ มันเห็นบ่ล่ะมันสู้
เห็นแต่ไฟ ไม่เห็นหรอก แต่ลำเมื่อกี้น่ะเครื่องบิน เออ อันเนี้ยโดนจริงๆบ้าง
โอ้แล้วมามาเป็นกลุ่มนะเนี่ย
ค่ะ
เออนี่โคราชนะเนี่ย
นี่โดรนจริงๆนะมีแสงแวบๆๆๆมาเนี่ยนะคะ
อืม
แล้วชาวบ้านเขาก็ถ่ายเอาไว้ได้ ซึ่งไม่ใช่โดรนของไทยแน่ๆ เพราะว่าทางการไทยเนี่ยเราสั่งแล้ว ขอให้งดบินโดรนทั่วประเทศนะคะ
ใช่แล้วคือด้วยความที่เป็นตัวเมืองโคราชด้วยมันมาไกลมากนะก็เดี๋ยวยังไม่ยังไม่ยืนยันนะแต่ว่าอีกจุดหนึ่งที่น่าจะเป็นโดรนสอดแนมเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นชายแดนก็คือสุรินทร์ฮะคุณผู้ชมจังหวัดสุรินทร์ล่าสุดเนี่ยก็มีรายงานประชาชนพบโดรนบินวนในพื้นที่หลายจุดรวมกว่า
ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบ ลำโดยเฉพาะในช่วง สองทุ่มถึง ห้าทุ่มที่ผ่านมาชาวบ้านก็แจ้งตำรวจแจ้งฝ่ายปกครองนะครับอย่างเมื่อคืนนี้นะครับผู้สื่อข่าวและชาวบ้านในพื้นที่ตัวเมืองบอกว่า มีการได้ยินเสียงคล้ายปืนดังสนั่นรัวสองชุดนะครับทิ้งห่างนับชั่วโมงหนึ่งคือแหล่งข่าวรายงานนะครับว่าน่าจะเป็นปืนที่หน่วยทหารปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานเนี่ยยิงต่อต้านโดรนจำนวนสิบนัดอีกนะฮะแต่ก็ยังไม่มีรายงานว่าว่ายิงถูกหรือไม่ถูกหรืออย่างไร
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีรายงานนะครับว่าโดรนดังกล่าวเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของโดรนสายลับไม่ทราบสัญชาติที่ถูกว่าจ้างมาให้บินโดรนถ่ายภาพในจุดต่างๆและมีการบังคับเนี่ยอาจจะได้ไกลไม่เกิน หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นคาดว่าอาจจะเป็นการบังคับใกล้ๆกับพื้นที่ที่พบโดรนนั่นแหละก็คือมันอาจจะไปได้ไม่ไกลฉะนั้นแปลว่าคนที่บังคับเนี่ยก็อาจจะอยู่แถวๆนั้นส่วนโดรนคาดว่าจะเป็นโดรนสั่งประกอบนะฮะที่ไม่ได้ลงทะเบียนหรือว่าโดรนเถื่อนเมื่อวานนี้ก็พบว่ามีการว่าจ้างคนไทยนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ
ให้บินโดรนเหมือนกันซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เลยช่วยกันนะฮะให้ช่วงนี้ประชาชนช่วยกันสังเกตสังกานะครับไม่ว่าอะไรผิดปกติรถยนต์หรือคนแปลกหน้าที่มีความผิดสังเกตบุคคลที่มีท่าทีพิรุธสงสัยก็รีบแจ้งเจ้าหน้าที่แจ้งเบาะแสโดยด่วนนะฮะ